มา อะไรไม่รู้อ่ะผมเล่นบอลยาอยู่เนี่ยคน
พวกเราเล่นเราอยู่กันใน
ไอ้ผมจับฟันไปแล้วกัน
งาน
ไปแล้วไปแล้วผมไปแล้ว
โคตรเลยถ่ายคลิปเลยว่ะ ถ่ายคลิปเลย
อันนี้คือใครไม่รู้ผมคนไม่ใครไม่รู้ครับผม
มึงก็เหมือนกัน
มันย่า อันนี้ก็คือผาผมโอเคภูผา เฮ้ยอย่าเถอะ
เมื่อคำนับ
มันย่าว่าไงเพื่อน
โอเคนะครับ พวกเราก็อยู่กันใน งาน
มา
ขายยางแห่งชาตินะครับ
อันนี้เราจะเป็นช่องของผมหรือว่าเป็นช่องของบางยาแทนครับโอเค
ดูสิครับ
งั้นคนดูนะยาผมเองนะนี่คือมือผมแล้วผมก็ปัดไปแล้ว
ก็ดี
มันมาไปไกลซะเหลือเกิน
แม่งเลย
เฮ้ยเดิน โอ้ทุกคนดูดิคลิปนี้ผมก็ถ่ายคลิปที่โรงเรียนนะทุกคนเอ้ยอย่า อันนี้คือมันก้าวพอดีผมก็เล่นได้ อย่า ใครกันแน่ ว้าว อย่าไปแล้วไม่ละทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้คือตอนนี้มีคนที่กันครับทุกคนไม่เกี่ยวกัน
มาเดินมา
เสียงอะไรวะ ทุกคนอย่าเพิ่มเสียงให้ทุกคนอย่าเพิ่มเสียงให้
ไปเดินกับหมาดีกว่า
ได้ผมตอนนี้มีหมากำลังเด้ากัน
ไปแมวเวิร์ดเชียงมาด้วย
เราเล่นทุกคนเราเล่นทุกคน โอเคมาเล่นกันต่อนี่
ตามมาให้เข็ด
ยัง อ้าวมันไปเร็วจังเลย ไอ้ผมไม่ได้วิ่งนะผมเดินอ้าวเดิน ผมมึงย่าว่าไง มึงย่าโชว์โยนยางไปหนึ่งที
แล้วใช่ไหม
มึงย่าแหว่งยางดิ
อะไรกะเพราตายกะเพราตายอย่างกะเพรา
กะเพรายังไม่ตายกะเพรายัง
มึงย่าแกว่งมึงย่าโยนยางให้ดูหน่อยเร็วๆทุกคนอยากเห็น
กะเพราเป็นเด็กกะเพรายังเป็นเด็กอยู่เป็นห
มึงย่าเร็วๆทุกคนอยากเห็น
มาเด็กที่คลอดลูก
ทุกคนอยากเห็น
ไม่เห็นเพื่อน
เร็ว ทุกคนอยากเห็นแหว่งยางวันนี้ไป
มากกว่านี้โยน
นี่ไงของมึงย่าของมึงย่าใหญ่สุดนะทุกคนดูดิอันนี้ของผม มึงย่าเอาผม หาโยนหน่อยอีกทีนึง
ไม่ไอ้พวกเด็ก
ไม่ดูดิ
ได้
แต่ผมต้องบังคับชิ้นเนี่ย
นี่ครับเป็นสูตรผมครับเป็นสูตรนี่คือเป็นสูตรของผมครับจะได้ไกลแล้วก็แรงแล้วก็เร็วกว่าเพื่อนๆเร็วกว่าคนอื่นนะสิ่ง
โอ้โห ของจริงทุกคน
เอาใหม่
อันนี้คือใครก็ไม่รู้นะทุกคน
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ดูนี่ครับดูนี่
ใช่ครับมัน
เอาใหม่เอาใหม่
มันแค่แกล้งแล้วเนี่ย
ผมปล่อยยาวเองทีแม่ทุกคน เอาเลยผา โอ้โหเกิน เฮ้ยทุกคนโดนรถแน่นอนโดนรถแน่นอนไม่โดน มันเก่งเกิน โอ้มีคุณครูซะด้วยผมโดนด่าแน่นอน
ให้ผ่าทำท่าเนี้ย
ขอแปลงร่างเป็นเกชาก่อน
ติดเหลืองไง
ให้ทุกคน ใช่แน่นอนแน่นอนแน่นอนนี่ก็มีคลิปแค่สั้นนะทุกคน ผมไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย
พี่มหาสั้นนะครับ
มันยา ปิดคลิปหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วย
แล้วก็ช่องผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายจุบุจุบุ ลาก่อนลาเพื่อนจุ๊บแปะ